รักเอยที่เคยหวาน เขียนโดยธัญปัณณ์ ให้เสียงโดยสวนี ก่อนจะไปฟังนิยาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครด้วยนะคะ บทที่ 14 รอยแผลในใจ พ่อเห็นแล้วว่ารักดูแลตัวเองได้ และเลือกอย่างถูกต้อง พ่อมองหน้าแสนดีทีไรก็รู้สึกผิดทุกครั้ง แทบไม่กล้ากอดหลานด้วยซ้ำ หากวันนั้นรักเชื่อฟังพ่อ แสนดีก็คง ผู้เป็นตาของแสนดี ยกมือขึ้นซับน้ำตาที่กลั้นแล้วกลั้นอีก จนถึงจุดที่คิดว่าไม่มีแสนดี เขาก็รู้สึกว่าโลกจะถล่มทลายลงตรงหน้า แม่ด้วย แม่เป็นคนที่ห่วงหน้าตาทางสังคมมากกว่าความรู้สึกของลูก และเลือดเนื้อเชื้อไข แม่ไม่น่าคิดอะไรโง่ๆแบบนั้นเลย อย่าโทษตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้แสนดีก็อยู่กับเรา น่ารัก แกกำลังเติบโต ไว้ว่างๆ แม่มาหาเราที่นี่อีกนะคะ รัก ไม่คิดจะกลับไปอยู่ด้วยกันใช่ไหม น่ารักชะงักก่อนว่า รักชอบที่นี่ค่ะ รักอยากอยู่ดูแลยาย ตอนนี้แม่ไม่กลัวอะไร แม่พร้อมจะเปิดตัวแสนดี หลานแม่น่ารักขนาดนี้ คิดแล้วก็เสียดายเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมา แม่ไม่ได้ดูแลรักตอนท้อง และช่วยเลี้ยงแสนดีเลย ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ที่เตือนสติเราสองคน ความตายบอกไม่ได้จริงๆว่าจะเกิดขึ้นกับใครและเมื่อไร คิดได้ตอนนี้ยังไม่สายไปใช่ไหมครับ คุณแม่ เดชาเอ่ยเสียงเศร้า ไม่หรอก แกสองคนพูดได้ดี ให้รักได้ตัดสินใจเอง ไม่ว่าจะหมอเดหรือคุณทาม หรือจะเป็นคนอื่น ถ้ารักเลือกแล้ว เราก็พร้อมสนับสนุนรักนะ ค่ะแม่ ครับคุณแม่ ขอบคุณยาย พ่อและแม่มากนะคะ ที่เข้าใจรัก หญิงสาวเปิดรอยยิ้มกว้าง เสมือนว่าม่านหมอกที่ปกคลุมหัวใจมานานแสนนาน มลายหายไปในพริบตา หวังว่าทุกอย่างในชีวิตจะลงตัวสักที นายแพทย์หนุ่มขับรถยนต์มาจอดแอบอยู่ใกล้จากโรงเรียนนานาชาติพอสมควร แต่อยู่ในระยะที่ยังมองเห็นความเคลื่อนไหวบริเวณหน้าประตู เขายังเคลียร์ตัวเองไม่ได้ จึงไม่กล้าโผล่หน้าไปให้ลูกเห็น ไม่รู้ว่าปฏิกิริยาของแสนดีจะเป็นอย่างไร คงโกรธที่พ่อหายไป เขายังรับเสียงร้องไห้และท่าทางเมินเฉยจากลูกไม่ได้ และจากแม่ของลูกด้วย สีหน้าแสดงความเสียใจของเธอ ยังติดตรึงอยู่ในความทรงจำ นวลนาราเหมือนจะรู้ว่าเขาอยากคุยเรื่องอะไร เธอหลบหน้าหลบตาเข้ามา2 วันแล้ว หัวใจร้อนรุ่มเหมือนเป็นระเบิดเวลา รอคอยที่จะปะทุจนทุกอย่างในชีวิตพังทลาย ดวงตาคู่คมไหวระริก เมื่อเห็นนารักกับแสนดีสองคนที่อยู่ในหัวใจของเขา แทบจะตลอดเวลา ทั้งในยามหลับและยามตื่น ทว่ามากับผู้ชายอีกคนที่จูงมือเด็กหญิงที่คุยกับแสนดีเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกัน ท่าทางของผู้ชายคนนั้นกับนารักดูสนิทสนม ดิฐากรจำได้แล้ว เขาเคยถามนารักว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เธอบอกว่าเป็นผู้ปกครองที่มาสั่งขนม นายแพทย์หนุ่มถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง ไหล่หนาลู่ตกลง ดูเหมือนว่าเขากำลังมีคู่แข่งสินะ ดิฐากรขับรถยนต์ตามรถทั้งสองคัน จนมาหยุดที่ร้านไอศครีมชื่อดัง ทั้งสี่คนเดินเข้าไปแล้ว ด้วยตัวร้านเป็นกระจกใส ทำให้เขาสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวด้านในได้ ชายหนุ่มต้องพ่นระบายลมหายใจออกมาอีกครั้ง เมื่อเห็นท่าทางกระหนุงกระนิง ราวกับว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน หัวใจจะระเบิดขึ้นมาจริงๆ
แสนดี ว่างๆ มาเล่นบ้านเราบ้างสิ บ้านเรามีของเล่นเยอะนะ
น่ารักมองรอยยิ้มของน้องพลอย แล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้ ดูก็รู้ว่าเหงามาก ทาดาคงไม่ค่อยมีเวลาให้ลูกสักเท่าไหร่ เธอเจอเขาที่โรงเรียนนับครั้งได้ ส่วนใหญ่เป็นพี่เลี้ยงและคนขับรถมารับ
หม่ามี้แสนดีไปเล่นบ้านพลอยบ้างได้ไหมคะ
หนูน้อยหันมาถามความเห็นของผู้เป็นแม่ ช่างน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆ ได้สิคะ ถ้าแสนดีอยากไป หม่ามีจะพาไปส่งนะ คุณรักจะมาวันไหนครับ จะได้อยู่ทานข้าวด้วยกันที่บ้าน พาคุณยายมาด้วยได้ไหมครับ ทาดาเอ่ยถามเป็นชุด ด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ดวงตาของเขาเปล่งประกายฉายความใน จนน่ารักรู้สึกอึดอัดเล็กน้อย เอาไว้วันหยุดไหนว่างๆก็ได้ค่ะ เธอตอบกว้างๆเอาไว้ก่อน วันหยุดไหนดีครับ ผมจะเคลียร์คิวรอต้อนรับคุณรัก น้องแสนดีและคุณยายด้วย นักธุรกิจหนุ่มเอ่ยถามอีกครั้ง แม้จะดูรุกหนัก แต่ไม่ใช่จะหาโอกาสได้ง่ายๆ วันหยุดที่จะถึงนี้ก็ได้ค่ะ แต่รักยังไม่แน่ใจว่ารักกับยายจะไปได้ไหม อาจจะให้แสนดีไปกับพี่เลี้ยงค่ะ เธอยิ้มบางๆ อย่างแสนเกรงใจเขา ผมจะรอต้อนรับนะครับ ค่ะ รีบทานเถอะค่ะ ไอติมเริ่มละลายแล้ว ผมไม่ได้กินมานานมากเลย แย่จริงๆ ที่ไม่รู้เลยว่าน้องพลอยชอบรสอะไร แต่เป็นคุณรักที่รู้ ทาดายิ้มแย้ ถอนหายใจเบาๆ ก่อนลูบผมเปียของลูกสาว แสนดีบอกนะคะ แสนดีจำรายละเอียดของเพื่อนๆได้ ถ้าเด็กๆอยู่ด้วยกันบ่อยๆ คงดีมากเลยนะครับ คุณรักว่าไหม ค่ะ เด็กๆเป็นเพื่อนสนิทกัน ต่อไปคงได้ช่วยเหลือดูแลกัน น่ารักเห็นด้วยในเรื่องนี้ แต่สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับแม่ บางทีน้องพลอยอาจจะไม่อยากได้เธอเป็นแม่ และแสนดีก็คงไม่อยากได้ทาดาเป็นพ่อ น่ารักกล่อมแสนดีจะนอนหลับปุ๋ยไปแล้ว แต่คนเป็นแม่ยังคงลืมตาโพลงท่ามกลางความมืดสลัว เธอยกมือขึ้นกุมอกซ้าย พินิจพิจารณาจังหวะการเต้นของหัวใจตัวเองว่ารู้สึกอย่างไรกันแน่ วันนี้ทาดารุกหนักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เขาชวนแสนดีไปกินไอศครีมกับน้องพลอย ทั้งๆที่ตัวเขาจำรสโปรดของลูกสาวไม่ได้ด้วยซ้ำ ทำให้นารักแน่แก่ใจว่าเรื่องการกินไอศครีมเป็นข้ออ้างของการขยับความสัมพันธ์ แต่นารักกลับพบว่าหัวใจของเธอเฉยชาราวกับไร้ความรู้สึก ความรู้สึกเดียวในตอนนี้คือเจ็บปวดคล้ายกับอกหักอีกครั้ง ความชอกช้ำในครั้งก่อนยังไม่จางหาย ดิฐากรกลับสร้างรอยแผลในใจเพิ่มขึ้นกว่าเดิม ระหว่างรักกับเจ็บปวดนรักยังไม่รู้ว่าอย่างไหนมากกว่ากัน หยดน้ำตาไหลรินออกมาจากหางตา พร้อมกับความทรงจำครั้งเก่าไหลเรื่อยเข้ามาในสมอง
เซอร์ไพรส์
สาวน้อยในชุดแซนตี้สีแดง อวดเอวบางเฉียบขาวผ่อง เธอวางเข่าลงบนเตียงนอน แล้วเต้นยั่วเบาๆ ตามจังหวะเพลงคลอเคล้าบรรยากาศ ห้องนอนภายในคอนโดมิเนียมของแฟนหนุ่ม ถูกเนรมิตเป็นธีมคริสต์มาส ประดับประดาด้วยไฟสีเหลืองอาราม เสริมให้เธอดูมีออร่า จนคนที่เข้ามาใหม่ถึงกับยืนมองตาค้าง
มาสิคะพี่เดย์มาฉลองคริสต์มาสกัน
นี่เล่นอะไรอยู่เหรอน้องรัก น่ารักถอนหายใจเบาๆ แต่ยังฉายยิ้มกว้าง เธอก้าวลงจากเตียงมาจับจูงมือใหญ่ไปนั่งบนโซฟาด้วยกัน ก่อนจะรินไวน์ใส่แก้ว และป้อนชิดริมฝีปาก
พี่เดย์กลับมาเหนื่อยๆดื่มไวน์ก่อนสิคะ
น่ารักเอ่ยเสียงหวาน ใบหน้าที่ตกแต่งมาเป็นอย่างดี บวกกับชุดสุดเซ็กซี่ขยี้ใจ ทำให้เธอดูเย้ายวน จนยากที่ดิฐากรจะถอนสายตาได้ วันนี้นึกครึ้มอะไร ชายหนุ่มถามเสียงนุ่ม สีหน้าดูผ่อนคลาย ก่อนจะเกี่ยวก้านแก้วไวน์แล้วยกขึ้นจีบ
ช่วงนี้รักเห็นพี่เดย์เครียดเรื่องเรียน ขึ้นเวรจนเหนื่อย เราสองคนไม่มีเวลาให้กันเลยนะคะ รักก็เลยอยากจะกระชับความสัมพันธ์กันสักหน่อย
หญิงสาวไต่นิ้วเรียวสวยไปบนไหล่บึกบึนของแฟนหนุ่ม ช่วงนี้พี่เครียดเครียดพี่ขอโทษนะรัก
ไม่ต้องขอโทษรักหรอกค่ะ รักแค่อยากให้พี่เดย์มีความสุข และรักก็เหงาด้วย กลับมาคอนโดตัวเองหรือมาหาพี่เดย์ก็ไม่มีพี่เดย์อยู่สักที่ รักกลัวว่าเราจะต้องเลิกกัน
หญิงสาวระบายความรู้สึกตลอด1 เดือนที่ผ่านมาให้แฟนหนุ่มรับรู้ และคิดว่าเขาจะปรับปรุงตัว เอาใจใส่เธอมากขึ้น ถ้ารักไม่มีความสุข อยากจะเลิกกับพี่ พี่ไม่ว่านะ พี่เข้าใจว่าพี่ไม่มีเวลาให้รัก ดิฐากรเอ่ยออกมาอย่างยากเย็น
พี่รักรักหรือเปล่า
หญิงสาวจับมือหนามาแนบแก้ม สีหน้าแสนเศร้า ดิฐากรให้คำตอบน่ารัก ด้วยการรั้งร่างเล็กเข้ามากอดแนบอก รักสิ แซนตี้น้อย
ชายหนุ่มมอบจูบร้อนแรงให้ ทันทีที่แซนตี้น้อยถูกสัมผัส ความรุ่มร้อนก็แผ่ปกคลุมทุกอนูของร่างกาย แม้จะห่างหายกันมานาน แต่เมื่อได้ส่งผ่านกระไออุ่นให้กันและกัน ทั้งสองคนก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างลึกซึ้ง หลังผ่านศึกร้อนแรงจนเกือบรุ่งสาง น่ารักตื่นนอนก่อนเขา เธอยังซุกซบอยู่ในอ้อมกอดเปลือย อวดมัดกล้ามอุดมสมบูรณ์นั้น เสียงหัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะอยู่ข้างใบหู เธอฉายยิ้มบางๆ หลังความสัมพันธ์กระท่อนกระแท่น น่ารักก็พยายามเอาใจเขา ทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้เราต้องเลิกกัน เธอรักเขามากจนคิดว่าอาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีดิฐากร แต่แล้วสาวน้อยนักศึกษาก็ไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์ไปจนตลอดรอดฝั่ง ไม่กี่เดือนหลังจากนั้นเธอตั้งท้องและเขาก็จากไป น้องรัก วันนี้ไปส่งขนมที่ไหนคะ
น่ารักเลิกคิ้วสูง หมู่นี้จันหอมสอบถามเธอทุกครั้งว่าจะไปส่งขนมที่ไหน แต่ยังเดาไม่ออกว่าอยากไปด้วยเพื่อติดรถไปซื้อของ หรือถามเฉยๆ
พี่จันอยากได้อะไรหรือเปล่าคะ รักซื้อมาให้ได้นะ หรือจะไปด้วยกันก็ได้ค่ะ ยายหายดีแล้ว
หญิงสาวถามอย่างใจดี หลังจากที่ผู้เป็นยายเข้าโรงพยาบาล จันหอมก็ระแวดระวังดูแลท่านอย่างใกล้ชิด น่ารักจึงอยากตอบแทน ที่อีกฝ่ายห่วงใยยายช้องนาง ราวกับเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
เปล่าค่ะ ว่าแต่ไปส่งที่ไหนคะ แถวโรงพยาบาลค่ะ ในโรงพยาบาลเหรอคะ คาเฟ่แถวแถวโรงพยาบาลน่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเปล่านะ รักไปก่อนนะคะ เดี๋ยวส่งให้เขาสาย แม่ค้าสาวฉายยิ้มบางๆให้ผู้ช่วยที่หิ้วขนมมาส่งให้ที่รถยนต์ ก่อนจะขับรถออกไป น่ารักพยายามปรับสีหน้าเศร้าหมองให้ดูสดใส แม่ค้าขายขนมควรร่าเริง ถึงจะปวดใจแค่ไหน แต่เธอก็ต้องตื่นแต่เช้าทำงานหาเงิน ดูเหมือนว่าเงินจะทำให้เธอมีแรงสู้ต่อ แม้ว่าวันนี้จะไม่มีดิฐากรแล้ว หญิงสาวหิ้วขนม2ถุงใหญ่เข้ามา ภายในร้านคาเฟ่ใกล้โรงพยาบาล จำนวนลูกค้าไม่มากนัก เนื่องจากยังเช้ามาก แต่แล้วร่างเพรียวในชุดกางเกงยีนต้องชะงักเท้า เมื่อพบกับใครคนหนึ่งที่นั่งระบายยิ้มแปลกๆส่งมาให้เธอ เชิญนั่งสิคะ
น่ารักถอนหายใจยาวก่อนถาม คุณสั่งขนมเหรอคะ
ใช่ค่ะ นิ้งสั่งเอง
คุณหมอสาวตอบเสียงเรียบ ใบหน้าสงบนิ่ง แต่แววตากวาดมองคนตรงหน้าตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาจรดศีรษะ ก่อนเหยียดยิ้มบางๆ น่ารักสูดลมหายใจเข้าปอดอย่างพยายามข่มกลั้นอารมณ์โกรธ เธอรู้สึกถูกยามอย่างชัดเจน กลอกตามองบน และวางถุงขนมบนเก้าอี้ ก่อนหย่อนกายลงนั่ง จับจ้องคนที่หาข้ออ้างในการซื้อขนมเพื่อนัดเจอเธอ
หมอนิ้งต้องการอะไรคะ
มีอะไรจะพูดกับฉันก็เชิญเลยค่ะ
วันนั้นคุณรักคงเห็นแล้วว่าในเวลาแบบนั้นพี่เดย์เลือกใคร
เขาเลือกคุณ นวลนาราเปิดยิ้มกว้างเห็นฟันเรียงสวย ดวงตาเปล่งประกายฉายแววพึงพอใจ
ใช่ค่ะ แบบนี้แล้วคุณรักกับพี่เดย์เกี่ยวข้องกันแค่เรื่องลูกดีไหมคะ
นวลนาราเว้นจังหวะก่อนว่าต่อ
เห็นแบบนี้นิ่งรักเด็กนะคะ น้องแสนดีก็น่าเอ็นดู คุณรักไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ ถามพี่เดย์แล้วเหรอคะว่าเขารักคุณ
คำถามนั้นทำให้ใบหน้าสวยคลายรอยยิ้ม จนริมฝีปากแทบคว่ำ นวลนาราถอนหายใจจนทรวงอกสะท้อนขึ้นลง
พูดแบบนี้หมายความว่ายังมีเยื่อใยกันงั้นเหรอคะ เปล่าค่ะ แค่อยากรู้ว่าพี่เดย์เคยบอกหมอนิ้งหรือเปล่าว่าเขารักคุณ
น่ารักว่าแล้วก็จับจ้องใบหน้าสวย รอคอยคำตอบอย่างตั้งใจ จนอีกฝ่ายขยับตัวอย่างอึดอัด สุดท้ายจึงถอนสายตาไปมองนอกกระจก
พี่แดกับนิ้งสนิทกันมาก จะว่าไปฐานะน้องสาวก็แค่ฉากบังหน้า พี่แดไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ารู้สึกแบบไหนกับนิ้ง แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อีกไม่นานเราสองคนจะเข้าใจความรู้สึกของกันและกันแน่นอนค่ะ
แพทย์สาวกลับมาปั้นยิ้มหวานอย่างเป็นต่อ เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ที่พี่เดย์จะไม่รู้ตัวว่ารักใคร ในเมื่อเขาเคยรักฉัน
บอกแล้วไงคะว่าเราสนิทกันมาก จนไม่รู้ว่าความสัมพันธ์เป็นแบบไหน เอาเถอะค่ะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะ ธุระของหมอมีแค่นี้ใช่ไหมคะ
น่ารักตัดบท หลังจากรู้สึกว่าอีกฝ่ายกำลังดันทุรัง เธอพอรู้ว่าดิฐากรไม่ได้รักนวลนารา แต่ความสัมพันธ์แบบพี่น้องทำให้เธอหวั่นใจว่าจะเกิดปัญหาอย่างวันก่อน น่ารักยังเป็นคนที่เห็นแก่ความรู้สึกของตัวเองเหมือนเดิม เธอแบ่งปันการดูแลของดิฐากรให้ผู้หญิงที่คิดไม่ซื่อกับเขาไม่ได้
ยังค่ะ ต้องตกลงให้ชัดเจนว่าคุณจะไม่ออกไปไหนมาไหนกับพี่เด นิ้งอนุญาตแค่น้องแสนดีคนเดียว เราจะไปกัน3คนค่ะ ใครให้แสนดีไปกับคุณ <laughs> น่ารักแค่นหัวเราะ นี่ยังไม่เข้าใจอีกหรอว่าพี่เดรักนิ้งไม่ได้รักคุณแล้ว
นวลนาราประกาศอีกครั้งด้วยน้ำเสียงและท่าทางเดือดดาล น่ารักไม่ได้ดูอ่อนแออย่างที่เธอคิด แต่ตอบกลับเธอมา เหมือนเอาคมหนามทิ่มแทงหัวใจ